สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน วันนี้พี่ดา จะพาเดิน ออกกำลังกายผ่านป่า แล้วก็ สำรวจดูบลูแบร์ไปด้วยว่าบลูเบอรี่ไปด้วยว่า สุกหรือยังพร้อมที่จะ เก็บได้ไหม จะรู้ว่า เป็นป่าบลูเบอรี่ที่พี่นาชอบเก็บ แต่ไม่รู้ว่าจะจะสุกหรือยังนะ พอดีเดินออกกำลังกายก็ผ่าน ขากลับก็เดินผ่านป่าเข้ามานิด แวะดูเห็ดด้วย เผื่อจะมีเห็ดให้เก็บด้วย ไปสอบไปหากัน ไปดูเห็ดก่อน เห็ดเห็ดเห็ด นี่ไงเจอแล้วเห็ด พี่นาเจอเห็ดแล้ว มาเก็บเห็ดก่อน พี่นาเจอเห็ดแล้วแต่เห็ด เห็ด เข้าป่ามันก็ต้องเจอทั้งเห็ด ทั้ง ดอกเล็กดอกน้อยเราก็เอาไปก่อน เข้าป่า มันก็จะมีเห็ด หาเห็ดไปด้วย สำรวจป่าบลูเบอรี่ไปด้วย เดี๋ยวนะพี่นาหาเห็ดกันดูเห็ดกัน อันนี้เห็ดนี่มันจะปกติมันจะขึ้นอยู่แถวแถวริมทางเดิน ปกติพี่นาจะเก็บเป็นประจำ หาเห็ดก่อน ส่องเห็ดแป๊บนึงก่อน ก่อนที่จะดูบลูเบอรี่นะ ทุกคน ดูซิมันจะมีไหมเห็ด อุ้ย โอ้ย เห็ด เอ๋มันปูเนี่ยเวลามันขึ้นตรงไหนมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนั้นแหละมันก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนไปหรอก มันจะขึ้นที่ซ้ำๆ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 ตรงนี้ไม่มี นะ เดินไปก่อนเดินไปเรื่อยๆก่อน อุ้ย ตกหลุมค่ะตกหลุม เนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เห็นเนี่ย แต่เนี่ยดอกมันยังเล็กอยู่ ดอกก็ยังเล็กอยู่ นี่ไม่มี คนบลูเบอรี่สุกแล้วครับทุกคน เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูบลูเบอรี่สุกแล้วครับทุกคน จะให้ดูลูกบลูเบอรี่นะ นี่ทุกคนสุกแล้วครับ ผลไม้ป่าที่ทุกที่คนไทยมาเก็บกันค่ะ นี่สุกแล้วเยอะแยะเลย เห็นไหม เห็นไหม สุกแล้วค่ะเริ่มสุกแล้ว สุกแล้วค่ะทุกคน บลูเบอรี่ครับบลูเบอรี่ครับ นี่ สุกแล้วบลูเบอรี่สุกแล้วครับสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้ว พี่นาจะให้ดูเรื่อยๆ พี่นายเริ่มเก็บได้แล้ว แต่ปีนี้ลูกยังไม่ใหญ่ อืม อร่อย เริ่มสุกละ เนี่ย วันที่ที่พี่นาจะเก็บ พี่นาก็จะเดินดูอย่างเงี้ย ดูว่าตรงไหนมันเยอะเราก็จะเก็บตรงนั้นนะ ชโยได้เก็บแล้ว แต่ปีนี้มันไม่ค่อยเยอะ นี่ทุกคนดู ทุกคนดูบลูเบอรี่สุกแล้วครับ เห็นไหม เห็นไหมเป็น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 เลย นี่ ทุกคนดูบลูเบอรี่ค่ะบลูบลูเบอรี่ ทุกคนดู เยอะแยะเลยนี่ จะให้ดูนี่ อืม เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่ง โอ้ย